โธ่พ่ออะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอนเนี่ยกวนอยู่ได้ ไม่มีอะไรทำยังไงฮะ
มันจะนอนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ พอกลางคืนน่ะไม่หลับไม่นอนน่ะ พอตีสี่ตีห้ามาร้องเงาเงา
ไอตัวเนี้ยนะ ไม่มีหรอกงาน ไม่มีหรอกเงิน ไม่มีประโยชน์ด้วย แต่มันมีข้าวกินทุกวันพ่อกับแม่หาให้กินไง เวลาที่พ่อกับแม่ไปทำงานอ่ะ มันคิดถึงมากเลยอ่ะ อยากไปด้วย อยากไปทำงานด้วย แต่ก็ไปไม่ได้ ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่จะกลับมาก็ไม่รู้
ปล่อยวัดดีไหม
คำก็วัดสองคำก็วัดนะพ่อนะ ไม่มีที่อื่นจะให้ไปหรือไงฮะ
ไอตัวแสบเมื่อคืนไปไหนมาฮะ ตามหาทั้งคืนเลยเนี่ย ไปแอบอยู่ไหนมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เร็วๆ
อะไรพ่อฮะใครไปแอบอยู่ไหนฮะ ก็อยู่บ้านทั้งคืนน่ะ ทำไมเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยนอนอยู่บ้านทั้งคืนน่ะ โอ้โห
ไม่ต้องมาทำเป็นเนียนฮะเพิ่งกลับมาใช่ไหมเนี่ย